อันนี้คือสไตล์ไหนลูก ฮาพัตเตอร์ อันนี้สไตล์ไหน
โควิดโควิด
อ๋อ ป้องกันโควิด
ได้ ได้โควิด
แน่นเลยไหมแน่นเลยป่ะ ปลอดภัยนะ อ่ะอ่านไหนไหนแนะนำการป้องกันตัวเองจากโควิดหน่อยสิ
ไม่เอาไม่เอาถอด มันติดแล้ว
พูดเลยพูดเลย
พูด
เอาดีๆดีๆแนะนำหน่อยครับว่าเราต้องล้างมือยังไงไหนได้ลองไหนสอนเพื่อนๆสิ
ล้างมืออย่างนี้
อ่าท่าที่หนึ่งอ่าท่าที่สองอะครับลูก
สองนี้
โอเค แล้วท่าที่สาม
ท่าสามท่าที่สองท่าที่สอง
โอเคท่าที่สาม
สองข้าง ท่าที่สามถูอย่างนี้
อ่าท่าที่สี่
ท่าสี่อันนี้ก็ทาสามอยู่
โอเคครับ
ท่าท่าสี่ทำมือแล้วก็ประกบแล้วก็ตื้อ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 
โอเค โอเค อ่ะมาใกล้ๆกล้องหน่อยครับผม
แล้วก็นิ้วโป้งตื้อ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 แล้วก็ตื้อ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 
โอเค อ่าอ่า
แล้วก็ข้อมือข้อมือไปแล้วบ๊ายบาย
แม่งเดี๋ยวนี้ด่านใครมีคดีอะไรหนีไม่รอดหรอก